คุมเพดานเงินกู้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อรถจักรยานยนต์จะเกิดอะไรขึ้นอ่า ร่วมคุยกับบัญชาโดย Corolla Cross A New Journey ให้ชีวิตเดินทาง ปล่อยสินเชื่อได้น้อยธุรกิจก็ไปได้ยากสะท้อนภาวะเศรษฐกิจกู้ยากนะฮะขายก็ไม่คล่อง แล้วก็จะมาเจออีกเรื่องหนึ่งซึ่งตอนนี้ผมมีข่าวสารจะออกมาทางระดับ เศรษฐกิจในช่วงของกลางลงล่างนิดนึงเพราะชี้เห็นนะครับว่าคือถ้าเศรษฐกิจระดับกลางลงฐานรากเนี่ยฟื้นลำบากเนี่ยมันจะเป็นลูกโซ่ขึ้นไปจนถึงตั้งแต่ระดับกลางถึงระดับบนหมดเลยจำได้ไหมปีหนึ่ง ยางพาราบ้านเราตกกิโลกรัมละเท่าไหร่ครับตอนนั้นระเบิดเถิดเทิงเรียกได้ว่าออกรถป้ายแดงกันสำหรับคนที่ปลูกสวนยางพาราแห่กันไปปลูกกันแม้ว่าอายุยางจะต้องเจ็ดปีถึงจะตัดแล้วก็ได้ผลผลิตดีถ้าจำได้ไม่นานก็เป็นไงฮะราคาตกต่ำกันหมดแล้วก็เป็นที่มาของภาวะของเศรษฐกิจซึมต่อเนื่องจนกระทั่งมากระทบเจอโควิด สัญญาณหนึ่งที่เขาเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าคนระดับฐานรากเนี่ยสามารถลืมตาอ้าปากเงินจับจ่ายใช้สอยคล่องตัวเนี่ยให้ดูสองอย่างคือหนึ่งรถกระบะปิกอัพออกดีไหมขายได้ดีหรือเปล่าอีกตัวหนึ่งคืออะไรครับรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์ชาวบ้านเรียกรถเครื่องขายดีหรือเปล่านะฮะเนี่ยไอ้สองตัวนี้มันเป็นมันเป็นตัวชี้วัดแต่สิ่งที่กำลังจะกลายเป็นประเด็นต่อไปก็คือว่ากำลังมีการทำเขาเรียกอะไรฮะ public hearing หรือการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะว่าทางด้านสบคเนี่ยนะฮะสบคในนี้ไม่ใช่สบคที่เขาแถลงเรื่องของโควิด สิบเก้า นะ <laughs> คือหมายถึงทางด้านของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสคบเนี่ยนะฮะสคบเนี่ยเขาบอกงี้ เขาบอกว่าตอนนี้กำลังเปิด แผนการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนว่าต่อไปนี้จะมีการกำหนดเพดานกู้ยืมเงินไว้ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการซื้อยานพาหนะประเภทต่างๆ เออมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะฮะว่าต่อไปนี้จะมีเพดานกำกับเอาไว้ว่าเงินกู้ประมาณเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ในการซื้อยานพาหนะต่างๆเช่นรถจักรยานยนต์รถยนต์นะครับรถเกษตรกรรถเครื่องมืองานหนักอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับปรากฏว่าพอกำลังจะมีทำเรื่องนี้ออกมาฟังประชาพิจารณ์เนี่ยนะฮะในกลุ่มหนึ่งที่ดูแล้วจะได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างมากและใกล้ตัวที่สุดก็คือคนซื้อรถจักรยานยนต์โดยเงินผ่อนนะครับอย่างที่ผมบอกไงฮะมันเป็นตัวชี้วัดหนึ่งกับเศรษฐกิจฐานรากเรื่องนี้เนี่ยคุณประพลพรประภานะครับแกเป็นกรรมการและรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทธิติกรจำกัดธิติกรนี่ก็เป็นบริษัทอยู่ในตลาดหุ้นไทยนะครับอักษรตัวย่อ ที เค คือธุรกิจของเขาเนี่ยปล่อยเงินกู้นะปล่อยเงินกู้หรือสินเชื่อสำหรับเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ปรากฏว่าเป็นรายใหญ่เลยล่ะสำหรับบ้านเรานะฮะคนที่กู้ซื้อรถจักรยานยนต์ไม่มีใครไม่ไม่รู้จักบริษัทนี้ เขาก็นึกถึงเรื่องนี้ทันทีครับว่านี่กำลังทำประชาพิจารณ์และถ้าสมมุติว่าคิดเห็นกันอย่างไรออกมาและไปผลักดันให้ออกมาชัดเจนเนี่ยนะครับคุมเพดานเงินกู้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อรถจักรยานยนต์จะเกิดอะไรขึ้นอ่าเรื่องนี้ก็น่าสนใจครับถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะมุมมองของผู้บริหารรายนี้ก็เลยบอกครับว่า หนึ่ง ถ้าไปคุมตรงนี้มองจากฝั่งของบริษัทที่ปล่อยกู้เงินกู้สำหรับซื้อรถจักรยานยนต์เขาบอกว่าไอ้อย่างนี้จะทำให้ต้นทุนในการดำเนินการของเขาเพิ่มสูง แล้วก็จะทำให้โสหุ้ยมาจิ้นกำไรไม่พอจากที่เคยมีกำไรมาใช้ได้บวกกับ volume เยอะๆนึกออกไหมฮะทีนี้ในแง่ของเขาคือทางฝั่งบริษัทบอกค่าใช้จ่ายเขาเพิ่มแน่ สอง มันจะไม่คู่กับความเสี่ยงในการที่เขาจะปล่อยให้เช่าซื้อกับลูกหนี้ที่เกิดขึ้นอีกต่อไปนึกออกไหมฮะทีนี้ถามว่าถ้าสมมติเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยนะครับความเสี่ยงในการที่จะทำให้ต่อไปเนี่ยจากเดิมคนเคยซื้อรถมอเตอร์ไซค์กู้ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะเอายังเก่งเลยกู้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นาทีนี้คุณจะกู้ได้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ปัญหาก็คือว่ารถที่จะขายได้ก็จะน้อยลง เอามาจัดเข้า ไฟแนนซ์ ก็จะน้อยลง สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อมาก็คือว่าแล้วความเสี่ยงของการที่จะติดตามหนี้สินที่เกิดจากหนี้เสียของคนคนนั้นก็จะเพิ่มสูงขึ้นเพราะในแง่ของบริษัทเขาก็เลยมองเขาว่ามันก็เป็นต้นทุนของเขาแล้วว่าต้นทุนเขาจะต้องเพิ่มสูงขึ้นนะครับเรื่องตรงนี้เองนี่นะครับเขาบอกว่าทุกวันนี้รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะเงินดงเงินดาวในบางที่ก็บอกดาวฟรีหรือผ่อนดาวให้ด้วยก็จะมีประมาณ ศูนย์ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าแค่นี้เนี่ยนะครับแค่เงินดาว ศูนย์ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลูกค้าเขาก็ลำบากแล้วในการหาเงินกู้เป็นก้อนหรือเนี่ยมาดาวอยู่แล้วนะฮะ ทำไมช่วงนี้ลำบากท่านผู้ชมนึกถึงข่าวและตัวเลขหนี้ครัวเรือนได้ไหมครับ ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาบอกแล้วว่าตอนนี้หนี้ครัวเรือนจากการสุ่มนะตัวอย่างครัวเรือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ครัวเรือนเนี่ยพบว่า หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กลุ่มตัวอย่างมีปัญหาเงินช็อตหรือเงินออม ไม่ถึงสามเดือนและไม่มีเงินออมเลย นี่สุ่มนะฮะนี่แบงก์ชาติสุ่มมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ในจำนวนนี้ หกสิบเอ็ด มีปัญหาเงินช็อตเหลือใช้ไม่ถึงสามเดือนหรือไม่มีเงินออมเลยโดยเฉพาะที่เกิดขึ้นในสองปีจากปัญหาโควิดที่ทำให้สถานการณ์เป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับทีนี้ต่อมาเนี่ยนะครับ ปัจจัยที่สองคือหนี้ครัวเรือนบ้านเราตอนนี้ เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงที่สุดในรอบ สิบแปด ปีถ้าวัดแค่เฉพาะประเทศไทย ว่าเรามีหนี้ขึ้นมาถึง เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงมากใน สิบแปด ปี ถ้าไปวัดแบบระดับต่างประเทศตอนนี้หนี้ครัวเรือนของประเทศไทยเป็นอันดับสามของเอเชีย และเป็นอันดับ สิบเจ็ด ของโลก ไม่ได้น้อยเลยฮะอยู่ในประเภทแบบ top ยี่สิบทั้งนั้นเลยเนี่ยนะฮะยิ่งวัดเอเชียนี่เรา top สามคือไม่หล่นอันดับสามนะครับเพราะฉะนั้นพอมาเจอการคุมเพดานขอสินเชื่อได้เพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำยังไงล่ะครับ ก็ต้องไปดูกำลังซื้อครับว่าคนทุกวันนี้เนี่ยนะฮะมีคนที่อยากจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ก็บอกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ซื้อรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยด้วยเงินสด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เงินผ่อนทั้งนั้นดาวทั้งนั้นผ่อนทั้งนั้นนะฮะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะสิ่งต่อไปก็คือว่าเมื่อคนที่จะซื้อรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์โอ้เดิมเคยกู้ได้เต็มเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กู้ได้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กู้ได้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มองไปข้างหลังบ้านปรากฏว่าโอ้มีหนี้ครัวเรือนกองขึ้นมาอีกประมาณหนุนเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มองต่อไปอีกโอ้โหปรากฏว่า หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ในครัวเรือนที่สุ่ม นะมีเงินเหลือในการเก็บออมไม่ถึงสามเดือนหรืออาจจะช็อตซะด้วยซ้ำไปเจอปัญหาอย่างนี้ถามว่าแล้วจะซื้อรถจักรยานยนต์ไหมครับ หมดสิทธิ์แล้วครับเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่ามันก็จะตีชิ่งกระทบไปถึงผู้ผลิตรถจักรยานยนต์แต่ละค่ายแต่ละแบรนด์ในประเทศไทยก็จะมียอดขายของตัวเลขตกต่ำลงอย่างแน่นอน และเมื่อยอดขายของรถจักรยานยนต์ตกต่ำลงอะไรที่ตามมาครับ ราคาขายรถยนต์รถจักรยานยนต์ส่วนใหญ่ที่เราไปซื้อกันไม่ว่าจะซื้อผ่อนดาวซื้อสดในนั้นมีภาษีสัมปทานมิตรอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นยิ่งจำนวนรถขายได้น้อยภาษีสัมปทานมิตรก็เข้ารัฐน้อยลงรายได้ของรัฐบาลก็น้อยลงไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับมันเป็นลูกโซ่กันขนาดนี้นะฮะมันจะถามมุมมองน่าจากประเด็นที่คุณประพลพรประภาจากธิติกรจำกัดมหาชนเนี่ยคนทำธุรกิจในการปล่อยสินเชื่อเพื่อซื้อรถจักรยานยนต์เนี่ยเขาก็มองให้ครบวงจรอย่างนี้เลยแหละว่าแม้จะทำประชาพิจารณ์อยู่ก็ตามสำหรับกฎหมายฉบับนี้คือคุมสินเชื่อในการซื้อรถจักรยานยนต์ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่ถ้าออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้และจะส่งผลขนาดนี้นะครับก็ต้องรอดูครับว่าอันนี้เมื่อผ่านประชาพิจารณ์แล้วที่สุดจะออกมาเป็นกฎหมายได้หรือไม่ได้อย่างไรนะครับ